สวัสดีค่ะ มาเจอกับสาสาวใต้กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้มาทำกับข้าว ทำกับข้าวด้วย <laughs> แต่วันนี้สาจะเอามาผัดเผ็ดขาหมู ขาหมูมาดูกัน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ขาหมู
หั่นแล้ว หั่นล้างเรียบร้อย แล้วก็มีขี้โครงด้วยนะ สองอย่าง ขากับขี้โครงมันน้อย เครื่องแกง เคี่ยวพริกผัดเผ็ดคั่วกลิ้งใช้ตัวนี้จ้า เราไปแกงกันเลย เครื่องแกงก็มีกะปิกับ กับกับกับเครื่องนะ ต้องใส่กะปิ แกงใต้ทุกชนิดใส่กะปิจ้า ส่วนต่าง ส่วนรสชาติชิมตามชอบ แต่แกงพวกนี้จะไม่ใส่น้ำตาล มีชูรส น้ำปลาซีอิ๊วพวกนี้จ้ะ เติมตามชอบจ้ะ และใส่ใบมะกรูดนิดๆหน่อยๆ ไปแกงกันเลยจ้า รวนเครื่องก่อนนะคะ เครื่องหอมไม่ตามด้วยขาหมูเลยจ้า ผัดให้หอม ผัดให้หอมก่อนและเดี๋ยวเติมน้ำ หอมทั้งบ้าน ผัดเผ็ดนะ ผัดเผ็ดขาหมูนะ เติมน้ำเลยจ้า และเดี๋ยวมาดูตอนสุกเลยนะคะ ตอนได้เลยจ้า ทีนี้ก็ฝาปิด เคี่ยวไฟอ่อนๆ ไป เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ใส่ใบมะกรูด เติมอะ เติมเครื่องปรุง เคี่ยวพร้อมกันเลย มันจะได้ข้าวเนื้อข้าวหนังเนาะ ขอชูรสกับน้ำปลา น้ำปลาก็ไม่เยอะหรอก ชูรส เลือดหมู ดำดำ ขอชิมรสชาติหน่อย เอารสชาติอย่างนี้อร่อย กลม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  ให้น้ำแห้งสักหน่อยก็ได้แล้วนะคะทุกคน ผัดเผ็ดขาหมู เราเคี่ยวอย่างนี้เราทำอย่างนี้รสชาติจะดี แต่ถ้าเราต้มและเอามาผัดเผ็ดมันจะไม่อร่อย มันไม่เข้าเนื้อเข้าหนัง อย่างนี้จะอร่อยจ้ะรสชาติเข้าเนื้อถึงกระดูกเลยค่ะ รออีกสักพักนะคะทุกคน ใกล้จะได้แล้วจ้า ถ้าเราต้มและเอามาผัดมันจะไม่อร่อย แต่ถ้าเราผัดสดอย่างนี้เลยแล้วเคี่ยว เอาน้ำใส่เคี่ยวให้มันเปื่อยนะ รสชาติมันจะเข้าเนื้อเข้าหนัง รสชาติจะดี ดีมากๆด้วยค่ะ นี่รสชาติได้แล้วนะ สาเติมแค่น้ำปลานิดแล้วก็ปรับชูรสนิดหน่อยแค่นั้นเลยจ้ะ น้ำตาลไม่ใส่ ถ้าคนกินน้ำตาลก็ใส่ แต่สาไม่กินเนาะแกงพวกนี้เนาะ จะออกเค็มๆนิดๆ พูดให้น้ำลายแตก หิวข้าว หิวข้าวมาก จะลองใส่ใบเชียงดาดูนะ ใบเชียงดา ผักเชียงดา ไปผัดเผ็ด ชิมรสชาติดูก่อน ว่ามันแบบไหน ได้เลยค่ะทุกคน ผัดเผ็ดขาหมู ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอาผัดเผ็ดขาหมูมาฝาก อร่อยมาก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 ค่ะ อร่อยเวอร์วังอลังการจ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผัดจนกระทะไหม้ ตามด้วยพริกไทยกับพริกขี้หนูเนาะ อืม เอาสีสันสักหน่อย ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอาผัดเผ็ดขาหมูมาฝากค่ะ อร่อยจ้ะ อร่อยและทำง่ายนะ ทำตามได้เลยจ้า